สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายไก่มาไว้ อยู่คอกใหม่เรื่อยๆแล้วนะครับผม ตรงนี้คือพันธุ์ ไทยบานะครับ พ่อแม่พันธุ์ไทยบา ส่วนคอกนี้นะครับ ก็คือพันธุ์ไวท์เลกฮอร์นนะครับผม ให้ไข่สีขาวนะครับ เป็นพันธุ์ที่ขี้กลัวมากเลยนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ออกคอกนะครับ กระโดด ปีนข้ามตรงนี้เลยนะครับ ผมได้หาอะไรมากั้นไว้ ส่วนกรงถัดมานะครับกรงนี้คือ ลูก อ่าออสตราลอปนะครับผม อันนี้ออสตราลอปอีก อ่าสายหนึ่งนะครับผม ผมมีสองข้อนะครับออสตราลอป อายุประมาณเกือบสามเดือนนะครับ ส่วนคอกนี้เป็น ไก่ที่ผมฟักเองครับผม ไข่ก็จากนี่นะครับผม มีทั้งโรสแดงเมกานะครับผม ไวท์เลกฮอร์น ไทยบาร์ แล้วก็ บาพีมัดล็อก บาพีมัดล็อกตอนนี้เป็นบาพีมัดล็อกพันธุ์ผสมนะครับผม ผมก็จะเอาไป ให้พ่อผมเลี้ยงนะครับ ตัวผู้นะครับผมพันธุ์ผสม จากคอกฝั่งนี้เสร็จนะครับ เราก็มาฝั่งนี้กันนะครับผม ตรงนี้ก็คือออสตราลอปอีก อีกคอกนึงครับผม อีกสายหนึ่งนะครับผม ฝั่งนี้อายุสามเดือนกว่าๆ เกือบสี่เดือนแล้วนะครับผม ออสตราลอป พันธุ์นี้ออสตราลอปนะครับผม มีทั้งสีดำและ สี blue นะครับผม สี black และสี blue นะครับผม คอกนี้ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียนะครับผม มีสิบสองตัว ตัวผู้สักหกตัว ไม่สิ ตัวผู้สัก เจ็ดตัวเลยนะครับผม ที่เหลือก็เป็นตัวเมียนะครับผม ส่วนอีกคอกหนึ่งนะครับ คอกนู้นนะครับ ที่ผมบอกว่าผม อ่า เอามาจากอีกสายหนึ่งนะครับผม ส่วนใหญ่เป็นตัวเมียนะครับผม ลองมาอีกคอกหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็เป็น ออสตราลอปเหมือนกันนะครับผม ครับออสตราลอปเหมือนกัน มีสี blue สี black แล้วก็สี splash นะครับผม เห็นอยู่นู่นนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น พันธุ์ บาพิมัดล็อกนะครับผม บาพิมัดล็อก บาพิมัดล็อกผมมีสองสายนะครับผม อันนี้อีกสายหนึ่ง นะครับจะเป็นบาพิมัดล็อก ขาไม่เหลืองเท่าไหร่นะครับผม สายนี้ อ่า จากผมดูแล้วมันคล้ายๆสายปศุสัตว์เลยนะครับผม ส่วน อีกสายหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ทีเด็ดของผมบาพิม็อกบาพิมัดล็อก ผมได้มาจากภาคเหนือนะครับผม เป็นสายที่ สวยงามมากตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับผม อ่า ขาเหลืองปากเหลืองนะครับผมทั้งผู้ทั้งเมีย ชุดนี้ได้ลูกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกของเขานะครับ บาพิมอตล็อก สายจากทางภาคเหนือนะครับผม เห็นเขาเรียกอัมล็อกกันนะครับผม ตัวใหญ่กว่าบาพิมัตล็อกสายปศุสัตว์นะครับ ส่วนคอกนี้คือ ไลชัดเช็คนะครับผม อ่า คอกนี้ก็เป็นไลชัดเช็คเหมือนกันนะครับผม ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบอายุ หนึ่งกับสองสัปดาห์นะครับผม ไลชัดเช็คคอกนี้ อายุประมาณสัก สองเดือนกว่าๆนะสามเกือบสามเดือนนะครับ มาถึงคอกสุดท้ายของเรานะครับผม ก็คือ ตัวเมียล้วนนะครับผม ตัวเมียล้วน โรดแดงเมกานะครับผมเฮ้ยตัวผู้มีตัวผู้มาตัวหนึ่งนะครับผม โรดแดงเมกากับบาพิมัตล็อกนะครับผม นี่นะครับข้ออนุบาลที่ผมบอกว่าลูกของอัมล็อกนะครับอัมล็อกที่ว่าแข้งเหลืองๆปากเหลืองๆที่ได้มาจากอ่า ภาคเหนือนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับลูก อยู่นี่มีทั้งลูกอ่า อัมล็อกมีทั้งลูกไวท์เล็กฮอนและลูกไทบานะครับผม ผมเอามา รวมกันไว้นะครับ ครับผมสำหรับ ไก่ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมผมเพิ่งย้ายมาจากเล้าเก่าของผมนะครับแต่ก็ยังเสร็จไม่ดีครับผมดูครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ เหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสามห้องนะครับผม ครับผมคลิปนี้ผมก็เอาไว้ เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ